สวัสดีปีใหม่ครับผมโอเคครับสวัสดีล่วงหน้าเลยนะครับเพราะว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะเป็นวันปีใหม่แล้วนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวต่อพันปีตัวนี้นะครับผมซึ่งมันเป็น ไอเทมพันปีในมังงะกับอนิเมะเรื่องเกมกลคนอัจฉริยะนะครับ ของหรือยูกิโอนะครับผม อันนี้นะครับเป็น Ultimagear นะครับ เป็น Ultimagear Millennium Puzzle นะครับก็คือแปลว่าตัวต่อพันปีนั่นแหละครับเป็นสินค้าของBANDAIนะครับผม นี่ตัวต่อวันนี้เลยตัวกล่องก็จะมีรูปประกอบนะครับ แบบนี้แล้วก็ พวกข้างในว่ามีชิ้นส่วนอะไรนะครับ ก็อันนี้เป็นฉลากของตัวแทนประเทศไทยนะครับผม ตัวแทนจำหน่ายนะ โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่ข้างในก็จะเป็น ตัวต่อแบบว่าเหมือนติดกับพลาสติกนะครับถ้าใครเคย ประกอบพวกกันดั้มกันพลาอะไรพวกนี้นะครับก็จะคุ้นเคยกันดีกับแพทเทิร์นพวกนี้นะครับ คือมันต้องแกะแล้วก็ประกอบก่อนนะครับผม โอเคก็ มีทั้งหมดอยู่3ห่อนะครับผม แล้วก็จะมี ตัวใบปลิวตรงนี้มาด้วยนะครับเป็น เหมือนว่า แนะนำสินค้านะครับผมแล้วก็ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับว่า ประกอบยังไงตรงไหน หมายถึงประกอบในชิ้นของมันนะไม่ใช่ว่าประกอบเป็นรูปพีระมิดนะครับ นี่เลย ครับ กล้องอาจจะสโคปไม่หมดนะครับเพราะว่า ผมตั้งมุมกล้องไว้แคบนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัว เจ้าตัวต่อกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาแกะดูเลยแล้วกันนะครับแล้วก็จะ ประกอบในแต่ละชิ้นแต่ละส่วนไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็ในขั้นตอนกระบวนการต่อนะครับผมก็ บางชิ้นก็ต่อยากเหมือนกันครับ เพราะว่าบางครั้งเราต้องแบบเสียบไปแล้วเราก็ต้องพับลงมา หรือว่า เสียบไปแล้วเราก็ต้องสไลด์ หรือว่าเราเสียบไปปุ๊บหมุนซ้ายก่อน หมุนซ้ายหรือหมุนขวาหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็สไลด์อีกทีครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ ยากครับสำหรับผมนะ เป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับผม หรือว่าบางตัวก็ต้อง สไลด์ออกมาก่อน เพื่อจะเอาอีกตัวเนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็สไลด์กลับอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่ายากมากแล้วมันสุดยอดมากนะครับ ตัวต่อพันปี ผมชอบมากเลยนะครับ ก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับ กับการต่อเจ้าตัวต่อพันปีนะครับ หรือ Millennium Puzzle นะครับผม ก็ ผมตอนต่อผมต่อตามคลิปที่เขาเฉลยวิธีต่อไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นผมต่อเองนี่น่าจะไม่รอดนะครับผม ก็เลยขอดูวิธีดีกว่านะครับ เพื่อความรวดเร็วด้วย แล้วก็ความสมบูรณ์ของตัวต่อนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะมีแผนว่าจะไปพ่นสีมันนะครับ เป็นสีให้เปลี่ยนเป็นสีทองที่มันแบบสมจริงกว่านี้ครับ อันนี้มันเป็นสีทองแบบออกพลาสติกหน่อย นะครับ มันจะไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะครับ แล้วผมเองก็ไม่ใช่พวกช่าง พวกอาร์ต พวกอะไร ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะครับ ก็จะลองทำดูนะครับ ตอนนี้ครับก็ลองเอาโซ่มาใส่ดูนะครับ ในอนิเมะหรือมังงะนะครับ ตอนแรกครับ ตัวยูกิเนี่ยไม่ได้ใช้ โซ่นะครับ แต่ใช้เป็นเชือก แต่พอตอนหลังเหมือนแบบ เชือกขาดหรืออะไรสักอย่างเนี่ย มีเหตุที่แบบว่าเจอคนไม่ดีอะไรเงี้ย เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นโซ่ซะเลยครับ ก็เท่ดีเหมือนกันนะครับ คือเอาจริงๆครับ ตัวยูกิครับ ในการ์ตูนมันเป็นเหล็กอะเนาะ เวลาเดินมันไอ้นี่มันไม่ทิ่มอกเอาแล้ว แล้วก็แบกโซ่นี่โหหนักมาก คอน่าจะเคล็ดนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดู การลงสีการพ่นสีต่อไปเลยแล้วกันนะครับ จะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวไปลุ้นกันได้เลยนะครับ ในการลงสีนะครับ ผมจะใช้สีทามิยาสีทองนะครับ รหัส TS21 นะครับ ฉีดพ่นไปเลยนะครับ ตอนมันประกอบเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไดร์เป่าผมนะครับ แล้วก็ถอดประกอบ ทีละตัวแล้วก็ฉีดพ่นทีละชิ้นด้วยเหมือนกันนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเพ้นเจ้าตัวต่อพันปีนะครับผมซึ่ง ออกมาก็ ไม่ได้แย่ทีเดียวนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้สมบูรณ์อะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า ผมไม่มีเทคนิคการพ่นการอะไรเลยครับผมก็พ่นไปตามที่ผมทำนะที่ผม คิดเลยนะครับ ว่าผมจะพ่นยังไงนะครับผม <laughs> ซึ่งว่าไม่มีเทคนิคอะไรเลยครับ เพราะว่า ผมไม่ได้แบบมีความรู้ทางด้านนี้ด้วยนะครับ ก็เลยพ่นไปเลย ก็คือเนี่ยผมพ่นตอนที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับพ่นทั่วเลย แล้วก็ พอแห้งเสร็จผมก็ถอดมาทีละชิ้น แล้วก็พ่นแต่ละชิ้นด้วยนะครับผม ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ แล้วก็สีที่ผมใช้นะครับเป็นสีทามิยา นะครับ เป็น กระป๋อง 100 ml นะครับ 2 กระป๋องครับผมใช้ไปหมดเลยนะครับ เป็นรหัสสี TS 21 นะครับผม ก็ในคลิปนี้นะครับ คลิปรีวิวตัวต่อพันปีนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของปี ซึ่งก็จะเป็นปีใหม่แล้วนั่นเอง อีกประมาณ เกือบ 6 ชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็นปีใหม่แล้วนะครับ ก็รอเขาดาวกันได้เลยนะครับ ก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์ครับ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร ก็ติดตามชมกันได้เลยนะครับ โอเค วันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ